สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์สอนวาดรูป อี พี สอง นะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้สอนวาดในส่วนของอวัยวะบนหน้าทั้งตาหูจมูกปากคิ้วนะฮะสำหรับ อี พี สอง นี้นะฮะเราจะมาสอนวาดหัวครับทุกคน เออวาดทั้งหัวเลย เอาละเอาละเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนมันจะได้แบบผ่านไปอย่างรวดเร็วเพราะคลิปที่แล้วคือหลายนาทีมากเป็นสิบกว่านาทีนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าถ้าใครยังไม่ดู อี พี แรกเนี่ยกลับไปดู อี พี แรกเด้อเพราะว่าเราชี้แจงนานาไปใน อี พี แรกเยอะมากนะครับก็มันเริ่มกันเลยสำหรับการวาดหัวอย่างแรกเลยนะฮะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าการวาดหัวเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีวงกลมนะฮะจะบอกว่าเวลาวาดวงกลมเนี่ยไม่ต้องให้มันกลมเดะก็ได้นะเพราะว่ามันคือการร่างทุกคนเผลอๆเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้จริงเราอาจจะใช้แค่แบบ ส่วนนี้ของวงกลมอะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องวาดให้กลมก็ได้แค่วาดยังไงให้มันกลมอะแต่ไม่ต้องวาดให้มันแบบ เนียนอะไม่ต้องให้มันเนียนอะแค่มันกลมอะแบบเนี้ยอันนี้คือไม่เนียนแต่ก็ดูกลมนะฮะ เออ เวลาทุกคนแบ่งเวลาวาดรูปก็จะแบ่งแบบนี้ใช่ไหม ปุ๊บ และเงานี่ไง ด้วยความเป็นเงานี่ไงมันก็จะมีความเป็น วงกลมนะฮะ พอวาดแบบนี้เราดูดูรู้เรื่องขึ้นไหมที่ต้องมองเป็นสามมิติเนี่ยเพราะว่าเวลาที่มันเอียงหรือมันอะไรเงี้ยทุกคนต้องนึกภาพให้ออกนะฮะอย่างเช่นแบบเนี้ยเออเอียงข้างมันก็จะเป็นวงกลมแบบสามมิติแบบนี้ไง อ่ะแบบนี้หน่อย เนี่ย นึกภาพออกมา มันดูเป็นกลมสามมิติแบบนี้ วาดแบบนี้ตรงๆเลยอาจจะดูทื่อไปหน่อยเท่านี้ทุกคนอาจจะนึกออกบ้างว่าเป็นสามมิติยังไง นี่แรงเงาไป นี่ต้องมองให้เป็นสามมิติแบบนี้นะฮะถ้าเกิดแบ่งเป็นหลายๆส่วนได้ยิ่งดีนะฮะ เออ โอเคโอเคเราจะมาเริ่มวัดอัตราส่วนต่างๆแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ อิงตามอ่า character พื้นฐานที่แนทชอบวาดนะฮะอย่างแรกเลยเราจะวาดเป็นด้านตรงแล้วกันเดี๋ยวแนทจะวาดให้มันดูเป็นด้านที่หันหน้าเข้ามาตรงๆฟุบ อันนี้คือหนึ่งวงกลม เมื่อเราจะวาดแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องนี่อยู่แล้วฟุบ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  นะฮะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคืออะไร อันนี้คือส่วนหัวด้านบนนะฮะนี่คือส่วนหัวด้านบน อันนี้คือแบ่งครึ่งหน้าซ้ายขวา และเส้นนี้ เส้นนี้ไม่ใช่เส้นที่แบ่งระหว่างขึ้นครึ่งหน้าล่างบนนะ อันนี้คือแบ่งครึ่งวงกลมอันนี้เพื่อให้เราไม่งงเฉยเว้ยแล้วเราก็จะมาขีดอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยความยาวของ สองด้านเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ด้านใต้นี้ถึงจุดกึ่งกลางเราจะมาขีดตรงกลางตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่อันนี้จะเป็นจุดของดวงตานะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นคิ้ว นะครับผมแล้วก็ลงมาด้านล่างอีกนิดหนึ่งติ๊กไว้อันนี้จะเป็นจมูกนะฮะ ส่วนคางเนี่ย ส่วนที่เราจะวาดคางเนี่ย ความยาวมันจะประมาณนี้เลย คือพอๆกันเลยนะฮะ ปุ๊บ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือกะนะฮะ อันนี้คือกะว่าแบบ เออ มันจะประมาณเท่าไหร่แบบพื้นฐานก่อน เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องขยับเขยื้อนดัดแปลงไปตามแบบ สเกลของตัวละครแต่ละตัวที่เราจะทำให้ character มันสื่อไปอย่างนู้นนี้งั้นนะฮะ อ่ะ มาถึง นี่เดี๋ยวนะจะวาดช่วงแก้มมานะฮะ ช่วงแก้มลงมาจนถึงคาง วิธีก็คือ นะจะวาดช่วงแก้มเนี่ยเข้ามาให้มันแบบเอียงเข้ามาโค้งเข้ามาสวปสวปด้านในนิดหนึ่งนะฮะ จากนั้นจุดที่จะโค้งเนี่ยมันจะพอดีกับจุดตรงจมูกเว้ย นี่คือจมูกใช่ไหม จะอยู่ในระดับเดียวกับที่มันจะสวปเข้ามา ยังไงยังไง พอตรงมานี่ปุ๊บ สวปมาเลยจ้า มาที่คาง นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เออ เป็นไง ดูเป็นหน้า ดูเป็นหน้า นี่ก็คือหัว ฟุ๊บ นี่ทุกคนนึกภาพออกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลัดมาตรงที่เราจะวางอวัยวะส่วนไหน ไว้บนหน้า เอ้ย อวัยวะบนหน้าไว้ส่วนไหนของหัวนี้กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตรงนี้ก่อนเพื่อให้ทุกคนมองภาพให้ดูเป็นสามมิติได้ดีขึ้นก่อนที่เราจะเอาไปวาดด้านข้างนะคะ ดวงตาจะอยู่ประมาณนี้ เห็นเส้นนี้ไหม ดวงตามันจะไม่รัดไปมากกว่าเส้นนี้ละ นี่วาดตาไป จินตนาการว่าเราวาดสวยแล้วกันนะทุกคน ถ้าเกิดวาดเบี้ยวหรืออย่างนี้ก็ <laughs> อย่าถือโทษโกรธกัน ดวงตาจะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นจมูกที่เราเล็งไว้ มีแรงเงาไปหน่อยนึง มีคิ้วเคิร์ลซะ คิ้วก็ทุกคนก็กะเอาเลยว่าอยากให้มันสูงกว่าตาขนาดไหนนะฮะ จากนั้นปากก็จะอยู่ช่วงเกือบกลาง เกือบกลาง หน้าดูยาว น่าเกลียดเกินไปไหม ถ้าพูดถึงหูหูมันจะอยู่ช่วงระหว่างคิ้วกับตานะทุกคน เออ ประมาณนี้ก็ไอตัวนี้เราวาดหน้ายาวแปลกๆนิดหนึ่งทุกคน ทุกคนอย่าถือสาเด้อ เดี๋ยวเราจะลองวาดด้านข้างให้ทุกคนดูนะ ด้านข้างแบบเอียงนิดนึง อย่างแรกเลย วงกลม เช่นเดิม แต่เราจะแบ่ง นี่ด้านนี้ นี่เห็นไหมเราจะกระเถิบเส้นกลางเนี่ยมาหน่อยหนึ่ง ปุ๊บจากนั้นยังไง จากนั้นก็ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่ากะ เดี๋ยวเราวัดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันว่าเออคร่าวๆแล้วเราวัดยังไงนะฮะ อันนี้เป็นเส้นกลางเส้นกลางของวงกลมใช่ไหม อันนี้คือครึ่งของครึ่งของวงกลมนะฮะก็จะเป็นเส้นตาปุ๊บ เส้นจมูกก็ประมาณเอ่อ เท่ากันเออประมาณนี้แล้วกันมันจะได้ดูไม่น่าเกลียดเหมือนไอตัวนี้นะ แล้วก็ปากปากก็ลงมาหน่อยจากนั้นคือยังไง ตรงนี้ปุ๊บ เราวาดแค่นี้พอตรงนี้คือส่วนหน้าผากนะฮะ จากนั้นมาถึงเส้นตาแล้ว เว้าหน่อยเพราะจะเป็นลูกตา เติมแก้มหน่อยเติมแก้มหน่อยพอเป็นด้านข้างอะนะทุกคน คือด้านปกติเนี่ยตรงส่วนเว้ามันจะตรงกับจมูกใช่ไหมแต่พอเป็นด้านข้างอะมันจะขึ้นมาหน่อยเว้ย ด้วยความที่มันจะไม่เป็นแก้มแล้วมันจะเป็นส่วนของโหนกละ โหนกแก้มนะทุกคนไม่ใช่โหนกอย่างอื่น นี่มาแล้วก็เป็นคาง อ่ะคางปุ๊บปุ๊บ แล้วมานี่ปุ๊บ ตรงนี้เป็นส่วนของปากใช่ไหมทุกคนเอ้ยนี่มันจมูกนี่หว่าปากประมาณนี้เออ ปากประมาณนี้พอนี่ปุ๊บมันจะ พอมาถึงตรงเนี้ยมันจะไม่ครอบไปทั้งวงกลมนะทุกคนเราจะทำเป็นกราม กรามนี้จะไม่สูงไปกว่าจมูกนะทุกคนประมาณนั้น เออแล้วก็จะมีหู นี่ทุกคนพอนึกภาพออกไหม มีโหนกที่สูงกว่าจมูกถ้าเกิดเป็นด้านข้างโหนกจะสูงกว่าจมูกเพราะมันไม่ใช่ส่วนแก้มนะฮะ พอมาตรงนี้ก็ทำให้เอียงเอียงเว้าๆหน่อยปุ๊บปุ๊บมาตรงนี้จะไม่จะไม่ยาวไปถึงตรงนี้นะจะไม่ยาวไปถึงตรงนี้นะจะเว้นตรงนี้ไว้ นะฮะแล้วทำเป็นกรามซึ่งกรามเนี่ย ก็จะไม่สูงมากเหมือนกันจะมีแค่นี้แล้วก็ตัดมาที่หูเลยหูก็อยู่ตำแหน่งเดิม พอเราเติมตาเติมอะไรไปแล้วก็จะประมาณนี้ นี่พอเราเติมตาเติมอะไรไปแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะทุกคน อันนี้คือหลังหัว นะฮะ ด้านข้างคือแบบหันข้างเลยนะทุกคนอ่ะวงกลมปุ๊บ อันนี้คือเส้นก็คือเส้นเส้นนี้เลย เส้นนี้พอหันข้างหน่อยขยับมาเป็นเส้นนี้ปุ๊บพอหันแบบหันข้างไปเลยก็คือติดริมสุดนี้เลยเอ้ยหมาเห่าทำไมวะหาเรื่องเหรอคือถ่ายคลิปอยู่เด้อถ่ายคลิปอยู่เด้อหมาน้อย ไม่เป็นไรทุกคนเสียงธรรมชาติเนาะ อ่ะแล้วก็กาแบบเดิม นี่คือครึ่งหนึ่งของวงกลม เส้นนี้คือตา ลงมาเท่าตัวก็เป็นจมูก จมูกเสร็จคาง นะฮะ จริงๆก็ไม่ต้องกะให้เป๊ะเท่าเราทุกอย่างก็ได้นะเพราะว่า ทำให้อ่าทุกคนแบบว่าลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ให้มันเข้ากับลายเส้นของทุกคนแล้วกัน นะครับผม อ่ะ พูดถึงด้านข้าง ด้านข้างปุ๊บ ตรงนี้คือด้านหน้าที่เป็นหน้าผากนะครับผม ปุ๊บ พอมาถึงตาปุ๊บ เราจะให้มันจะงอไปด้านหน้า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจมูก อันนี้คือส่วนจมูกใช่ไหมทุกคน ปลายจมูกจะอยู่ประมาณนี้ และนี่คือคาง ฟุบ คาง คางนี่เอาเข้ามาหน่อย คางนี่เอาเข้ามาหน่อย ฟุบ จิกงอไป ฟุบ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เอามาปุ๊บ หูมันจะอยู่กลางๆใช่ไหมทุกคน กลางๆของวงกลมอะ เยื้องไปด้านหลังนิดหนึ่ง นี่ กรามให้มันชัดๆตรงนี้เลย นี่ แล้วมันก็จะเป็นดวงตา จมูก แล้วก็ปาก นะฮะ ก็ถ้าเกิดวาดแบบตั้งใจจริงๆนะ มันก็จะได้แบบประมาณนี้ทุกคน ปุ๊บ ปุ๊บ กราม ปุ๊บ หู ปุ๊บ จมูก ปุ๊บ หน้าผาก ปุ๊บ มาจมูก ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดแบบละเอียดมากทุกคน จมูกนะ เราวาดเป็นรูจมูกมาปุ๊บ เราจะแง้วมาวาดปากนะฮะ จากนั้นตัดเลย ตัดเป็นปากเลย จากนั้นเราค่อยมาจะแง้ววาดปากล่าง มีคางยิพุ่งๆนิดหนึ่ง นี่เลิศ นี่คือแบบตั้งใจวาด เพิ่มดวงตาเข้าไป เออ ประมาณนี้ มันก็จะใช้เทคนิคการร่างคล้ายๆแบบนี้นะฮะ แต่นี้คือเราจะไม่ทำให้มันแบบเต็มจำนวนตรงนี้เลย เพราะว่าเราจะทำให้มันเว้าเข้าไปให้เป็นรูปทรงใบหน้านะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อน ต่อไปแนทจะมาสอนวาดคอก่อน คอเนี่ย มันจะอยู่ประมาณต่อจากวงกลมเลย เนี่ย สมมุติว่าเรากำหนดคอไว้ประมาณนี้นะทุกคน นี่คือครึ่งหัว คอจะอยู่เกือบเกือบครึ่งหัวหลัง ปุ๊บ คอ ปุ๊บ มานี่ นี่คือคอทุกคน นี่คอ กะกะเอา ปุ๊บปุ๊บ พอมาถึงจุดนี้ ทุกคนมอง อย่าลืมมองวง พอมาถึงจุดหน้าแบบหันข้าง ทุกคนอย่าลืมมองวงกลมเป็นสามเหลี่ยมเด้อ เอ้ย <laughs> มองวงกลมเป็นสามเหลี่ยม ทุกคนอย่าลืมมองวงกลมเป็นรูปสามมิติเด้อ นี่ อ่ะ ต้นคอจะอยู่ประมาณนี้ เราก็วาดมาเลยจ้า ฟึบ ฟึบ เออ ก็เบี้ยวๆหน่อย ไม่หน่อย เบี้ยวเยอะเลยอีดอก ทุกคนไม่เป็นไรนะ ศิลปะผิดพลาดกันได้ แต่ประมาณนี้ เอาเป็นว่าประมาณนี้ รูปนี้ก็ง่ายๆเลยก็เป็นแบบนี้ไป อย่าให้มันยาวมากนะ ทำไมถึงเขาวาดคอแบบสั้นๆกันทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้สุดแค่ตรงนี้ไง มันไม่ได้มีแค่นี้ไง คอมันได้มีแค่นี้ถึงนี่ นี่ถึงนี่ มันมียาวไปถึงนี่นะทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บางคนอาจจะวาดคอตัวละครยาวมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทรงหน้าและการวางตำแหน่ง อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็วาดมุมเสยไม่เป็นแล้วกันทุกคน แต่ทุกคนพอเห็นภาพไหมว่านี่คือการวาดหน้าเสยของเรา อืม ทุกคนประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราจะแถมคือการวาดทรงผม การวาดทรงผมนี่ก็ไม่ยากนะทุกคน ก็ยากแหละ หมายถึงว่าขั้นตอนมาดูไม่ยาก แต่มันก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะถึงจะวาดได้ นี่เลย อันแรกคือเราต้องกำหนดว่า เอ๊ะ จุดขวัญเราจะอยู่ประมาณไหน อ่ะ นี่แนทกำหนดว่าจุดขวัญอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ อ่ะ เป็นทรงผมอะไรดี ทรงผมแบบเหมือนมิกุแล้วกันนะ นี่แนทจะเริ่มแบบจินตนาการว่าตัวเองวาดมาตั้งแต่จุดขวัญ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องร่างตั้งแต่จุดขวัญก็ได้ทุกคน ปุ๊บ อ่ะ เราละร่างก่อน ให้เป็นก้อนก่อนนะ ปุ๊บมาปุ๊บ หนึ่งก้อนที่เป็นผมด้านหน้า มีผมมาตรงนี้หน่อย ฮะ วาดให้เป็นก้อนก่อน อ่ะ ผมไป ฟุบ ฟุบ มีห่างตรงนี้หน่อย เออ กำหนดให้เป็นก้อนก่อน อย่างเช่นแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นฟีลแบบ อ่ะ หนึ่งก้อน พอได้เป็นก้อน กำหนดตั้งแต่จุดขวานมาถึงด้านหน้านะฮะ เป็นก้อน มีตรงนี้หน่อย ฟุบ อ่ะ โค้งไป ผมยาวมานี้หน่อย ฟุบฟุบ มีหาง ฟุบฟุบ มีตรงนี้ อ่ะ เป็นก้อนแบบนี้แหละ เราจะมาทำให้เป็นเส้น เราก็ไม่ต้องอะไรมาก เราแค่ทำมือให้สบายๆ พิ้วๆ นะฮะทุกคน นี่เราก็ทำให้เป็นเส้น ฟึบ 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 ทรงผมเนี่ย อยากให้ทุกคนแบบ ลองวาดไปเรื่อยๆ จริงๆทุกคน อย่า อย่าท้อทุกคน วาดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเองวาดแต่ละรอบมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เออ เส้นผมมันก็จะมีความแบบ เฮ้ย ผิวไหว ผิวไหวจังเลย นี่วาดแบบง่ายๆ มีแตกปลายนิดหนึ่ง ผมตรงๆ เออ เราอธิบายงงไหม แต่ว่าทุกคนก็ลองลอง อ่า สังเกตสิ่งต่างๆ เอานะ แม่ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นไง ทุกคนอย่าลืมเทคนิคที่เราสอนนะทุกคน สู้ๆ มองทุกอย่างให้เป็นสามมิติไว้ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาให้คำแนะนำติเตียนกับการสอนวาดรูปของเราก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ขอให้ซีรีส์สอนวาดรูปปังๆ ติดตามชม อี พี หน้านะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน รอนไปก่านะฮะ แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe subscribe ไลค์กด กดไลค์เอ้ยกูเริ่มมึนละ เริ่มมึนละจริง